ต้มหอยนาส้มตำขนมจีนมาเด้อค่ะแซ่บๆนำกัน สวัสดีค่ะ พี่น้องสุขุสุคนสุหวังสุบรรณเนาะค่ะวันนี้ยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกก็ได้กลับมาพบมาพ้อกับพี่น้องอีกแล้วค่ะอีกแล้วค่ะ พร้อมกับเมนูต้มหอยนาส้มตำขนมจีนโอ้ยผักหลายๆผักชะอมมาเด้อค่ะเด้อแซ่บๆนำกัน ผักมะระขี้นกก็มี โอ้ยจะแซ่บปะค่ะทุกคน ส้มตำสีแดงจึงคืง หอยนา อ้วนๆอวบๆโอ้ยผักเลยเลยค่ะ มีแต่อ้วนๆอวบๆ อืม เปื่อยดีดี ทุกคน อืม ขออนุญาตใส่มือเลยค่ะเด้อ มือจะเป็นล้างเรียบร้อย จะเสียบ อืม เข้ากันค่ะอืม หอยก็มีแต่อ้วนๆ อืม ก้นก็ออกมาพร้อม เสียบค่ะทุกคน อืม มาเด้อค่ะเด้อ สะอาดสะอาดดีดี ช่วงนี้มันหากินยากเลยแหละทุกคน หอยนาหายากแล้ว อืม อ่อนอยู่ อืม สถานการณ์ก็จะย่ำในสิปกติโอ๊ย ทุกคนว่าบ่ สามียายเพ็ญกะ มากับท่านใหญ่ ประเทศ ประเทศซาอุเขาบ่ให้คนเขาคนออกในช่วงนี้ บ่ได้มาปีกว่าแล้วโดน จนมีคนถามยายเพ็ญว่า คนเฒ่าคนเฒ่าดอกทุกคน คนเฒ่าเนาะเพิ่นก็สิ ถาม เพิ่นบ่ได้เล่นโซเชียล <laughs> บ่มีโทรศัพท์ บ่เล่นโซโทรโทรศัพท์คือจังเฮา อันนาง มึงเลิกกันกับแอมผัวมึงละตี เป็นบักฝรั่งนั่น <laughs> ตามภาษา กุกคนเฒ่าเนาะค่ะเนาะ <laughs> คือบ่เห็นโดนแล้วพะนะว่าเอ้ยทุกคน <laughs> ทุกคนอ่ะตรงก่อนขออนุญาตเด้อ คือบ่เห็นมาจากเทีย สุปากันติน้องค่ะหืม <laughs> ยายเพ็ญก็เลย ก็เลยบอกว่า บ่ทันได้เลิก <laughs> บ่ทันได้เลิกจ้า แต่ช่วงนี้มาบ่ทันได้ได้ อืม จังเข้าใจ มันกระโดดอีหลีเนาะค่ะเนาะ เพราะแฟน ยายเพ็ญนี่จะมา ปีละสามครั้งสี่ครั้ง มาตั้งแต่ปีใหม่ก่อนปีใหม่ก่อนปีใหม่ปีที่แล้วเนาะค่ะเนาะ มาเดือนธันวา จนหนีจนมาปีใหม่อีกแล้ว ปีกว่าเนาะค่ะทุกคน สามียายเพ็ญไม่เคยโดนขนาดนี้ แต่เป็นแต่เพิ่นสงสัยอยู่ดอก <laughs> เป็นแต่เพิ่นสงสัยอยู่เด้ <laughs> อืม แซ่บดีค่ะทุกคนเข้ากัน หวานเปื่อยดี พอย สองปีนี้เนาะค่ะทุกคนเนาะ อืม ชิโลกแม่งอันนี้ แม่งระยิบระยับนี่ <laughs> แม่งระยิบระยับ <laughs> อืม โอ้ยเสียบหลาย หอยนานมันสิมีอยู่ช่วงหนึ่งพอได้กิน แต่ว่าช่วงในขณะนี้ หากินยาก ทุกคนหากินยาก อืม แซ่บหลาย อืม แซ่บ แซ่บจะไม่อยากหยุด คลิปยาวแต่ต้องหยุด <laughs> โอ้ยเบรกไว้ก่อนค่ะทุกคน แซ่บหลาย คลิปนี้จะเป็นกับมาทักทายพี่น้องกับเมนูนี่แหละค่ะ ต้มหอยส้มตำโอ้ย แซ่บค่ะทุกคนหอยมีแต่อ้วนๆมีแต่อวบๆเท่านั้นเลยค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะค่ะ ยายเพ็ญก็ขอให้พี่น้องสุขุสุขคนเด้อค่ะเด้อ ที่ติดตามยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอก ขอให้รักษาสุขภาพเด้อค่ะขอให้มีแต่ความสุขความสดชื่นเบิกบานเด้อค่ะสวัสดีค่ะ